สนามเปตอง สำหรับสนามที่ใช้ในการเล่นหรือการแข่งขันเปตองนั้น สามารถมีสภาพแบบใดก็ได้ จะมีหลุมอยู่หรือมีสภาพขรุขระก็ใช้เป็นสนามได้ หรืออาจจะมีการปรับหน้าดินด้วยการเกลี่ยผิวหน้าของสนามก่อนทำการเล่นหรือแข่งขัน ส่วนขนาดของสนามนั้นจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าโดยมีความกว้าง 4 เมตร และยาว 15 เมตร และสนามเปตองนั้นจะมีการแบ่งประเภทของสนามออกเป็น2แบบคือ 1. สนามแบบปิด สนามแบบนี้จะมีลักษณะที่กำหนดความกว้างยาวไว้แน่นอน เมื่อลูกเป้าหรือลูกเปตองออกนอกเส้นที่กำหนดก็จะถือว่าเป็นลูกเสีย 2. สนามแบบเปิด สนามแบบนี้นั้นถึงจะมีขอบเขตที่แน่นอนหรือมีเชือกขึงสนามไว้ แต่ถ้าเมื่อเริ่มเล่นแล้วลูกเป้าหรือลูกเปตองออกนอกเขตสนามก็ยังถือว่ายังไม่เป็นลูกเสีย ภายในบริเวณที่ใช้เป็นสนามจะต้องมีไฟฟ้าที่ให้แสงสว่างอย่างพอสมควร โดยให้ห่างจากสนามเล็กน้อย นอกจากนี้แล้วถ้าเป็นการแข่งขันในลักษณะที่เป็นทางการจะต้องมีป้ายบอกคะแนนที่มีขนาดกว้าง 1 ฟุตยาว 3 ฟุต แบ่งป้ายเป็น 13 ส่วน เขียนเลข 0 ถึง 13 และมีที่สำหรับเดินแต้ม 2 อัน อีกทั้งยังมีเครื่องกันลูกเปตองซึ่งจะเป็นตัวกันลูกที่อาจจะมีการกระเด็นหรือวิ่งออกไปไกลนอกสนาม ฉะนั้นจึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง ส่วนมากแล้วมักจะทำด้วยกระดานมีความยาว 4 เมตรวางไว้ท้ายสนาม